สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนในเรื่องการลบเศษส่วน ไม่ยากไม่ยาก เรื่องนี้ไม่ยากไม่ง่าย มาดูตัวอย่างที่หนึ่ง ถ้าส่วนมันเท่ากันนะครับ ส่วนมันเท่ากัน สมมติครูให้ 5 เศษ5ส่วน12ลบด้วยเศษ7ส่วน12เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าส่วนมันเท่ากัน จับตัวเลขมาลบกันเลยครับ5ลบด้วย7ทำยังไง ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบเป็นจำนวนเต็มลบแน่นอน แล้วเราสามารถจับตัดทอนได้ไหม เดี๋ยวเอาขั้นตอนไปทีละขั้นตอนแล้วกัน บางคนแบบ อาจจะใช้วิธีการลบจำนวนเต็มมาใช้ก็ได้ครับ บางคนอาจจะทดไปก่อนนะ การลบจำนวนเต็มลบยังไง5ลบด้วย7ตัวตั้งคงเดิมครับ เปลี่ยนลบเป็นบวก จาก7เปลี่ยนเป็นลบ7บวกกันออกมา ก็จะได้ลบ2สอนไปแล้วนะ เรื่องการลบการบวกจำนวนเต็มนะ ตรงนี้ตัดทอนครับ เอาแม่ไหนหาร ตัดทอนได้ก็ตัดทอน ตรงนี้นี่ก็เป็นจำนวนคู่2หาร12ได้ไหม ได้2คูณอะไรได้12 2 6 12 2 1 2มันเท่ากับลบ1ส่วน6ไม่ยากไม่ง่าย ต่อไปตัวอย่างที่2ถ้าส่วนไม่เท่ากันทำยังไง ก็เหมือนกับการบวกเศษส่วนนะครับ ต้องทำส่วนให้เท่ากัน ถ้าส่วนไม่เท่ากัน ตัวนี้เป็นลบ3ส่วน5ลบด้วยอะไรดีลบด้วยอะไรดี เอา2แล้วกัน2ส่วน15วิธีทำตัวนี้อาจจะยากนิดนึง เราพิจารณาก่อนทำส่วนให้เท่ากัน มาพิจารณาตัวส่วนที่น้อยกว่า5 5นี่มันคูณอะไรถึงเท่ากับ15มีคน5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 3 15ดังนั้นเราต้องคูณอะไรครับ คูณ3 คณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิด ตัวนี้เนาะ เราคูณแค่ข้างหน้า5คูณ3ในเมื่อส่วนคูณ3เศษก็ต้องคูณ3เหมือนกัน คุณครูเขียนไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ตรงนี้ไม่ต้องคูณอะไรครับเพราะว่ามันส่วนมัน15อยู่แล้ว หาคำตอบมา3คูณ3เป็น9ก็ลบ9ส่วน15ลบด้วย2ส่วน15อ่ะ ในเมื่อส่วนมันเท่ากันแล้วแน่นอนส่วนมันคือ15จับเศษมาลบกันลบ9ลบด้วย2ทดครับ ทดนะ ลบ9โอเค ลบด้วย2ใช้การลบจำนวนเต็มมาหาคำตอบครับ ดูนะ ลบ9ตั้งไว้ตัวตั้งคงเดิมตลอดเปลี่ยนลบเป็นบวก เปลี่ยนตัวลบเป็นจำนวนตรงข้ามครับ ตัวนี้จาก2ก็จะต้องเปลี่ยนใหม่เป็นลบ2โอเคเนาะ ทำไงนี่ ตัวนี้ก็จำนวนเต็มลบ ตัวนี้ก็จำนวนเต็มลบจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบเอามารวมกันเลยครับ9บวก2เป็น11แล้วก็ใส่เป็นจำนวนเต็มลบ ลบ11ไม่ยากไม่ยาก ตอบลบ11ส่วน15พิจารณาว่าตัดทอนได้ไหมตัดทอนไม่ได้ มีอะไรแม่ไหนที่หารทั้ง11และ15ลงตัว ไม่มี โอเค มาดูตัวอย่างที่3ตัวอย่างที่3นี้จะค่อนข้างยากนิดนึง ยากพอสมควร เรามาดูต่อครับตัวอย่างที่3นี้จะยากนิดนึง เศษ7ส่วน8ลบด้วย เศษ อะไรดี เศษ5แล้วกัน ส่วน12ส่วนไม่เท่ากันอีกแล้วทำไงดี วิธีทำ เรามาดูว่า8นี่มันคูณอะไรเท่ากับ12มีไหม8 1 8 8 2 16เกินแล้ว ทำไงดีล่ะทีนี้ ทำไงดีล่ะนักเรียน หาครนครับ หาครน ของอะไรของ8กับ12โดยใช้การหาร8 12ตั้งไว้ อะไรที่หาร8ได้12ลงตัว8เป็นจำนวนอะไร เป็นจำนวนคู่12ก็เป็นจำนวนคู่ จำนวนคู่หารด้วย2ลงตัวแน่นอนอยู่แล้ว2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12หาร2อีก2 1 2 2 2 4ตัวนี้ก็เป็น3คอนอทำไงเอาตัวที่อยู่ข้างนอกนี่ มาคูณกันทั้งหมด จะได้อะไร จะได้ ครน ของ8กับ12คือ2คูณ2คูณ2เห็นไหม2มีอยู่3ตัว ก็คูณ3ตัว3คูณ3อยู่ตัว1โอเค จับคูณกันครับ คุณครูเท่ากับลงมาข้างล่างเท่ากัน2คูณ2เป็น4 2คูณกัน3ตัวก็เป็น8 8คูณ3ก็เป็น24ครับ24นะ อ่ะมาดูกัน จากอะไร จากโจทย์ของเรา7ส่วน8ลบด้วย5ส่วน12ก็จะเท่ากับ7ส่วน8หา7ส่วน8กันนะ8คูณอะไรเท่ากับ24ครนของเราคือ24ทำส่วนให้เท่ากับ24 8คูณอะไรเท่ากับ24 8 1 8 8 2 16 8 3 24ก็คูณ3ก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วน ลบด้วย ตั้งไว้ก่อน ตัวเศษคือ5ส่วนคือ12เรามาดูพิจารณาส่วนก่อนทำส่วนให้เท่ากับ24 12คูณอะไรเท่ากับ24 12 1 2 12 2 24ก็คูณ2ทั้งเศษและส่วน ก็จะเท่ากับ ครับ7คูณ3เป็น21แน่นอนอยู่แล้วส่วนของเราทำให้เป็น24ทั้ง2จำนวนทั้งตัวลบตัวตั้งและตัวลบ5คูณ2เป็น10ส่วนเป็น24เอ้าส่วนมันเท่ากันแล้ว ก็ จับเศษมาลบกัน21ลบด้วย10ส่วนคือ24ก็จะเท่ากับ แน่นอนใครลบเลขไม่เป็นนี่ตกมาตายแล้วนี่ โอ้ยเขียนไม่ถนัดเท่าไหร่ จบ ตอบด้วยแล้วกัน มันตัดทอนไม่ได้แล้วก็ตอบไปเลย เศษ11ส่วน24ก็ จบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวจะให้การบ้านนักเรียน